ครับผมสำหรับใครที่จะมาเที่ยวภูเก็ตช่วงนี้ก็นี่ฮะเช็คสภาพอากาศดีๆครับผม ก็คิดว่าจะมาเจอน้ำทะเลใสๆหาดสวยๆนี่หมดสิทธิ์ครับช่วงนี้ พายุเข้าครับ ทะเลก็คลื่นสูงครับผมทะเลคลื่น สูงแล้วก็รุนแรงมาก แต่ว่าคลื่นสูงเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่จะมาเล่นเซิร์ฟครับใครที่อยากลองเล่นเซิร์ฟนี่ อยากลองของนี่พายุเข้าแบบนี้ลงไปเล่นเซิร์ฟในทะเลเนี่ยได้เลย แต่ถ้าช่วงนี้คุณดูครับ ฝนตกลำบากมาก จะเบรกก็ลำบากฮะ ดูครับผม เดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมนี่ดู แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าพอใกล้ สงกรานต์เดือนเมษามาเนี่ย รู้สึกว่านักท่องเที่ยวคนไทยมาเยอะครับมาเยอะเลย ผมยังเปียกหมดเลยกระเป๋า แต่ว่าเนี่ยลำบากครับลำบากโอ้เอาแล้ว มีปัญหาแล้ว โอ้นี่ไงรถล้มว่าแล้วไง อันตรายครับฝนตกแปะๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นส่วนที่อันตรายมากๆครับ เนี่ยมาแปลงมาแบบนี้นี่เบรกพุดไปนี่ ล้มหงายเลยครับผม มอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังเลยครับช่วงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดนะขับรถเก๋งมาขึ้นเขาป่าตองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังครับขับช้าๆครับผม นี่แล้ว เสียหลักนะครับผมอันตรายมาก สำหรับเส้นทางสายนี้นะเวลาฝนตกมันจะอันตรายสุดๆเลยครับ ต้องวิ่งเกียร์ต่ำตลอดนะครับต้องวิ่งเกียร์ต่ำตลอด เปลี่ยนลงเกียร์สองฮะ โอ้รอกันเร่งไป แปลกว่าช่วงนี้พอฝนตกคนมาเที่ยวภูเก็ตเยอะนะเพราะว่าคนคิดว่าเดือนเมษาฝนมันไม่น่าจะตกนะ ก็เลยยกขโยงกันมาเที่ยวภูเก็ตเพียบแล้วครับช่วงนี้ เห็นได้ข่าวว่าที่ทำงานผมก็มีคนไทยมาเที่ยวเยอะครับ แต่ว่าเนี่ยก็ดูไว้เป็นวิทยาทานก่อน <laughs> ใครจะมาช่วงนี้พยายามดูพยากรณ์อากาศให้ดีครับไม่นั้นจะมาเจอสภาพแบบนี้นะครับผม เกาะก็ไม่ได้ไปน้ำทะเลก็ไม่ได้เล่นนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยขับขี่ต้องปลอดภัยครับ นี่ครับเอาเปรียบหมดเลยครับเอ้ย อย่างนี้เฮ้ย เอาละ ก็ให้ดูบรรยากาศไปเท่านี้สำหรับใครที่จะมาเที่ยวภูเก็ตช่วงนี้นะครับดูบรรยากาศนี้ไปก่อนเลย นะ แต่ว่าสงกรานต์แนะนำมากนะให้มาเที่ยว ช่วงกลางเดือนเมษายนนี้น่าจะไม่มีพายุนะผมว่านะ